สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาวันนี้มาห้วยสมงครับแต่มาหมายอีกหมายหนึ่งหมายใหม่ เป็นหมายของน้าเป้าครับ ข้างหมายสังทองมากับผู้เฒ่าสอนสองคน นี่ เอาเสื้อมาให้ตัวนึง ไหนหน้าอะไรรอเลย ใส่เสื้อตกปลาหน่อยเออจะได้หล่อหล่อมันเขา โอเคก็ทริปที่แล้วนี่ เสียท่านะครับ แม่งเข้าตัวเดียวมาอีกวันหนึ่งเงียบปิดเลย ก็เดี๋ยววันนี้มาแก้ แก้มือทริปหนึ่ง แต่มาหมายของน้าเป้านะครับ มาเมื่อกี้ก็เอาลำลงไปกระสอบหนึ่ง เดี๋ยวลองดูกัน ก็สองวันหนึ่งคืนนะครับเหมือนเดิม ช่วงนี้เวลาเยอะหน่อย เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
มา ได้เวลาแล้ว จวด
จวน
โอ้ย
<laughs>
<laughs> จวดจวด
ได้เวลาครับแดดร่มลมตก
แดดร่มลมตกแล้ว
อี
แก้กระใส
แกก็ใส
ไล่พยาธิออกจากตัว แซ่บหลาย
แจ๋ว
ขาดอย่างเดียว ตัด
ฮู้เช้ายันเย็น ไม่ได้สักตัวโหชิงหลิวก็ไม่เข้าเลยหมายโคตรสวยเลย ไม่มีปลาเล็กเข้า
ปลาเล็กไม่เข้าเลย
ปลาใหญ่ก็ ขึ้นอยู่รอบนอกนู่นตาม กอไม้นะครับ ยังไม่เข้ามาฝั่งเลยวันนี้ เดี๋ยวต้องรอลุ้นคืนนี้ คืนนี้เดี๋ยวต้อง ตกให้มันถึงสักประมาณสี่ทุ่มแล้วก็นอน แล้วก็ลุ้นพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง แต่ปลาขึ้นดีดน้ำโอ้โหกระจุยกระจาย ถ้าเข้าก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ ถ้าไม่เข้าก็ไม่เข้าเลย
อืม
โอเคก็ตามลุ้นกันต่อครับ เวลายังไม่หมด อย่าเพิ่งนับศพทหาร นะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เดี๋ยวลุยกันไปเรื่อยๆ แต่ปลามันขึ้นอยู่แล้วปลามันมีอยู่แล้วแหละรอบนอก ยังไม่เข้ามาหาทุ่นเลย มาเดี๋ยวลุยกัน ลุ้นกัน
เออ ปล่อยมันลงไปเลย
มาเด้อเพื่อนๆกินข้าวครับโอ้ย
ตามปกติแล้วมันน่าจะเป็นนาบี
ปลาไม่ได้สักตัวเลย
ปลาไม่ได้
เกตา แต่เขาไม่ได้ลงบ่อยเท่าไหร่
ไม่มีปลาทำกับข้าวเลยครับ
ก็เลยยังไม่สามารถเติมเต็มบทบาทหน้าที่ได้
ก็ง่ายๆครับวันนี้
และตอนนี้ก็ต้องการเวลาลงสนามอีกครั้ง
นี่ มาม่าใส่ไข่
การตัดสินใจเรื่องของโมมันเกี่ยวกับแนวทางที่เกมการเล่นมันเป็นไป
แล้วก็ ลาบปลาที่เอามาเมื่อเช้าอ่ะ
ดูว่าเกมมันเป็นอย่างไรบ้าง
นี่ข้าวก็หุง
โมดูโอเคดี
ไข่บ่ไข่
กันกิน
ดังนั้นนี่คือเหตุผลว่า
หึ
ไข่ไหม
ทำไมเราถึงไม่ถอดเขาออกมา
บอปะ
ไว้ข้าวเนาะ
ไข่ไว้พรุ่งนี้เช้าไข่เค็ม
ขนาดนักเตะบางคนที่ไม่ได้ลงเล่นมากเท่าไหร่มันก็เป็นเรื่องยากลำบากใน
อืม
ก็
การเตะให้ครบเก้าสิบนาที
ลำบากหน่อยครับวันนี้
หลังจากที่ไม่ได้ลงสนาม
ไม่มีปลา
เซฟเซฟ
เต็มเก้าสิบนาทีมานานแล้ว
กับข้าวเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลาบปลา
มีอะไรก็กินไปก่อน
ติดต่อกับโมตลอดและเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยซึ่งนั่น
นี่มาม่าสองห่อสุดท้ายด้วย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขอ
คือเหตุผลว่า
กะว่าจะได้ปลา
ไอ้
ทำไมเขาถึงอยู่ในสนาม
ทำกับข้าวมันไม่ได้เลย
ขอปลาเข้ามาลาบนะ
จอห์นอันดริสตำนานลูกหนังทีมลิเวอร์พูลแสดงความเห็นว่าซาดิโอมาเน่กองหน้าจอมทุ่มเทอาจจะเสียความมั่นใจมากขึ้นหลังยิงประตูไม่ได้ต่อเนื่องหลายนัด
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ไม่ พรุ่งนี้ไม่ได้ กับพงกับข้าวก็ เดี๋ยวคืนนี้ หาหอยเชอรี่ไว้ ถ้าไม่ได้หอยเชอรี่นะ
ช่วงนี้ผมรู้สึกเสียใจแทนซาดิโอมาเน่
ตัวเลือกสุดท้ายเลย ไปหา
ควรเพราะขณะที่เขาเล่นดีและเป็นหนึ่งในคีย์แมน
อ่า น้าหมาย ไปหาน้าหมาย
นัด
ฝั่งตรงข้าม
แต่ไม่รู้
ขอปลา
หมาย
ว่าทำไมถึง
ขอปลา
หมายของผมนะครับ
ยิงไม่ได้สักทีแถมลูกที่มีส่วนร่วมมากที่สุด
ก็เดี๋ยวไปขอปลา
กลับกลายเป็นผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามทำเข้าประตูตัวเองซะอีก
ตะข่าย น่าจะพอได้อยู่ นะ
อัลโด
มาครับเพื่อนๆกินข้าวกัน
มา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  กำลังอร่อย กำลังแซ่บ ตัดเน็ตกูไงเลย กินก่อน
กินกันตาย
นั่น
อืม นี่ ผักเก็บเอาข้างๆเบ็ดเนี่ย มะระขี้นก
ผักบ้านๆ มันเปียกๆเห็นนะ
<laughs>
นั่น เห็นตัวแล้ว ก็สิบยัง มันเขาก็ได้ <laughs> ในที่สุดมันก็มาจนได้ใช่ไหม
สวัสดีตอนเช้า <laughs> สวัสดีปลาตัวแรกของทริปครับ <laughs> ได้จากชิงหลิว ได้กับข้าวเช้าแล้ว
เดี๋ยวก็เขาไปหาเขาก็ได้ เดี๋ยวสี่โมงเขาเก็บเบ็ดเขาก็ไปเล่นน้ำเขา เขาก็ไปคุยน้ำเขาตัว เอออย่า อย่ามองมันแล้วแรงเฮ้ย <laughs> ไป
ทำอะไรผู้เฒ่า
เก็บผักน้อย
ใบอะไรอ่ะ
ไปส้มโมง ใส่ต้มปลา ใบส้มโมงใบส้มโมง คนไทยอยู่ที่บ้านเขาเรียกใบส้มงวง
รสชาติเป็นไงเปรี้ยวๆใส่ต้มปลานะ
เปรี้ยวๆนิดๆพอดี ใส่ต้มปลา ใส่ต้มปลาได้พอดีเลย ไม่ต้องเน้นมะขาม
แจ๋ว
ใส่ผักได้ด้วย โอเค
ไหนชิมดิ จวดบ่
เดี๋ยว
แจ๋ว <laughs>
เอาน้ำปลามาใส่หน่อย
เด้อกินข้าวเด้อเพื่อนๆเด้อ
มามามา
ลำบากเหลือเกินทริปนี้
ไม่เท่าไรเพราะมีปลาต้มอยู่
มีปลาต้มก็ต้องไป ขอจากน้ำไม้นะครับ <laughs> ปลาตะข่าย
ดีมีคนรู้จัก
อืม
อืมเอาขมๆหน่อยๆเว้ย ขมเปรี้ยวๆ
ฮ่าย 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 เฮ้ยผู้เฒ่า <laughs> ไม่หมาเลยไม่หมาอีกแล้วทริปนี้ เฮ้ย ก็เดี๋ยวไว้มาแก้มือกันใหม่ครับ เซ็ง ปลามันขึ้นตูมตูมขึ้นอยู่ข้างนอกก็ไม่ยอมเข้ามา โอเคก็ กลับบ้านครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมขอบคุณครับ กลับกลับกลับ